มักจะลืมให้กำลังใจตัวเองนะครับแต่ให้กำลังใจคนอื่นเขาได้ ถูกป่ะ จะหมื่นจะแสนจะล้านคนให้กำลังใจมึงถ้ามึงท้อแท้มึงสิ้นหวังนะครับจบครับ บอกรักตัวเองบ่อยๆชมตัวเองบ่อยๆให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆใครไม่เห็นค่ามึงมึงจงเห็นค่าตัวมึงเอง ชีวิตมึงไม่ได้ให้ใครเขาเหยียบย่ำชีวิตมึงไม่ได้ให้ใครเขาดูถูกคนอื่นมีสิทธิ์ดูถูกชีวิตมึงได้แต่มึงไม่ควรดูถูกชีวิตมึงเอง คนอื่นสามารถว่ามึง หรือว่าสามารถนะครับผมเนี่ยดูถูกเหยียดหยามมึงสบประมาทมึงได้แต่มึงไม่มีสิทธิ์ที่จะสบประมาทหรือถูกเหยียดหยามตัวมึงเองได้นะครับเพราะมึงคือมึง มึงไม่ใช่มันและมันก็ไม่ใช่มึง ถูกไหม มึงคือตัวมึงมึงจงสู้เพราะมึงเป็นมึงนะครับ มึงอย่าไปแคร์ใคร มึงอย่าไปสนใจใคร ถ้ามึงคิดว่าสิ่งที่มึงทำมันถูกต้องแล้วมึงจงทำไปทำให้สุดทำให้จริงและทำให้ดีไม่ต้องอายนะครับไม่ต้องอายที่จะทำดีไม่ต้องอายที่ทำมาหากินนะครับไม่ต้องอายที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวครับถ้ามึงไม่ได้เกิดมาในนามสกุลที่ดังถ้ามึงไม่ได้เกิดมาร่ำรวยถ้ามึงไม่ได้กราบถ้ามึงไม่เกิดมาบนกองเงินกองทองหรือพ่อแม่มึงเก่งนะครับ มึงจงสู้ด้วยตัวของมึงเองสองมือสองเท้ามึงอย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจมึงอย่ายืมสองมือสองเท้าเขากินนะครับมึงอย่ารวยนะครับโดยเขาให้เงินเศษเงินมึงนะครับมึงจงรวยด้วยมึงหาเงินของมึงเองกำลังใจดีที่สุดครับ